นี้เราก็มาถึงนะครับทางขึ้นเขาเทวดานะครับ จะมีซุ้มประตูหมู่บ้านตะเพินคี่หมู่ 5 ตำบลวังยาว วันนี้จะพาขึ้นทุกท่านนะครับ ขึ้นไปชมทัศนียภาพความสวยสดงดงามของ ยอดเขาเทวดานะครับ
ทางที่ทำการอุทยานพุเตยสถานตะกี้แล้วนะครับเข้ามาก็จะเจอแยกมีป้ายบอกยอดเขาเทวดา 1.3 กิโลเมตรนะตอนนี้เราจะไปให้ลุงหลองนะครับ ไปเลย
เราจะมาพักแคมปิ้งอยู่ที่คุลุงดองนะครับ บ้านรักเขานะครับ จุดกลางเต็นท์เนี่ยนะครับ จะมีความเป็นธรรมชาติและอยู่ใกล้ชิด นะครับ กับ ทางขึ้นยอดเขาเทวดามากที่สุด แล้วก็เดินขึ้นยอดเขาเทวดาได้เลย เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดนะครับ ของ ยอดเขาเทวดานะครับ แห่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะขึ้นเขาเทวดากันแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา 6:20 น.นะครับ ฟ้ายังไม่เปิด ประตูสู่กาลเวลา เราจะทะลุมิติไปด้วยกันครับ แล้วมาถึงจุดหลักที่ 500 เมตรแล้วนะครับ ผ่านครึ่งทางมาได้อีก 50 เมตรแล้ว ครับ มาถึงก็เจอนะเจดีย์เสถียรโชตินะครับบนยอดเขาเทวดาครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระเจดีย์กันก่อนเลยนะครับ ยอดเขาเทวดา 1,123 เมตร นะครับ ครับ แล้ววันนี้เราก็พาทุกท่านขึ้นมาพิชิตยอดเขาเทวดา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็มีนะครับ ผู้ต้อนรับของเราคือน้องเนอนะครับ อัตลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรี น้องเนอนี้ก็เป็นนะครับมัสคอตนะครับที่แสดงสัญลักษณ์นะครับแห่งความเป็นสุพรรณบุรี ให้การสนับสนุนโดยท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีคนปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งท่านก็เคยเดินขึ้นมาสัมผัสบนพิชิตยอดเขาเทวดากับเราแล้วครั้งหนึ่งแล้วที่มองไปข้างหลังเราก็คือทะเลหมอกที่โอบล้อมขุนเขาขึ้นมาดุจเราเป็นเทวดาที่มีหมู่เมฆโอบล้อมเรานะครับ วิวที่เรามองเห็นไปข้างหลังนี้จะเป็นฝั่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วนวิวหลังป้ายตรงนี้นะครับ ก็นะครับ จะเป็นฝั่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งจังหวัดสุพรรณบุรี นะฝั่งนู้นนะครับ จะมองออกไปตรงนู้นนะครับ จะเป็นฝั่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วส่วนฝั่งที่มองออกไปทางนี้ นะครับ จะเป็นฝั่งจังหวัดอุทัยธานี นี่นะครับผู้ร่วมชะตากรรมโดนหลอกขึ้นมาได้หนึ่งคน <laughs> ขึ้นมาแล้วเป็นไง หาย
หอบครับ
<laughs>
ได้เหงื่อตอนหนาวๆเลยครับเนี่ย
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ หายเหนื่อยเลยครับขึ้นมาข้างบนนี่
อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางมาท่องเที่ยวยอดเขาเทวดาที่อุทยานแห่งชาติพุเตยแห่งนี้นะครับ ซึ่งเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ เราสามารถมาสัมผัสอากาศ ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยอุณหภูมิบนยอดเขานะครับ อุณหภูมิที่ 14 องศานะครับ แล้วก็สัมผัสธรรมชาตินะครับ ที่ยังคงความสดสมบูรณ์ให้นักท่องเที่ยวได้ เสพความสุขเนี่ยก่อนกลับไปทำงานอย่างมีความสุขต่อไปนะครับ แล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ